พ่อแม่จะบอกว่าถ้าเราไม่เก็บอนาคตต่อไปเราก็จะไม่มีเงินใช้ ถ้าพี่ลาออกพี่ลาออกพี่เอาเงินก้อนนั้นมาพี่ก็จะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าพี่กู้กู้เต็มวงเงินใช้สิทธิ์หุ้นของพี่ค้ำเลย
อ๋อ อ่า
พี่กู้มาเลยห้าแสนแล้วพี่ก็มาทำห้องเช่าสองห้อง ถามว่ามีปัญหาไหมมี
ครับ
อืม
ค่าเช่าเขาค้างก็มี
อืม
ไม่จ่ายก็มีพี่ให้อย่างเดียวพี่ให้เยอะพี่ได้รับเยอะอย่าไปเหนียวอย่าไปตะหนีทีเหนียวยิ่งให้เลยค่ะยิ่งให้ยิ่งได้มันจะมาเองไม่มาทางไหนก็ทางหนึ่ง
จริง วันนี้ค่ะทุกคนเราอยู่กับพี่สุมาลีข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นข้าราชการคนหนึ่งเลยค่ะ ที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการใช้เงิน เก็บออม และนำเงินกู้ที่ได้จากสหกรณ์ไปต่อยอดธุรกิจ เรามาทำความรู้จักและพูดคุยกับพี่สุมาลีกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อนางสาวสุมาลีทวีเดชกุลนะคะตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ศูนย์ปฏิบัติการก็คือศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่ใกล้เกษียณแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อีกกี่ปีครับ
อีกประมาณนับได้ก็ไปประมาณสิบห้าเดือนก็ปีเกษียณปีหกเก้าค่ะ
อ
สามสิบกันยายนหืก
อ๋อ
ม
เก้าค่ะ
ผมอยากฟังประวัตินิดนึงย้อนย้อนเท้าความกลับไปนิดนึงว่าตอนที่เรามาเริ่มรับราชการเนี่ย
ค่ะ
รับตั้งแต่ช่วงตอนไหนครับ
อ๋อพี่บรรจุเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
อายุตัวส่วนตัวนะคะอายุตัวก็คือได้สามสิบสี่ปีกว่าๆนะคะ
อืม
พี่ก็มองย้อนกลับไปว่าเออถ้าเราไม่รู้จักการเก็บออมนะคะ
ครับ
พอเงินตอนนั้นสมัยนั้นมันจะต้องรอให้ให้ให้ผ่านโปรนะคะผ่านสามเดือน
อ่า
อืม
พอพี่ได้รับเงินเดือนปุ๊บตกเบิกพี่สมัครสหกรณ์เลยพี่เป็นสมาชิกเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์
สมัครคือของพี่เนี่ยคือแรกๆของพี่เลยนะคะพี่จะเน้นเรื่องของการเก็บออม
ครับ
เพราะว่าอายุราชการพี่น้อยค่ะ
อืม
อืม
แล้วอายุอายุราชการยี่สิบห้าปีเงินเดือนหลังที่จากที่เราเกษียณมันจะน้อยลงค่ะ
ครับ อืม
ในตอนนั้นไม่มีความคิดเรื่องจะกู้เลยนะคะไม่มีความคิดเรื่องจะกู้คิดอย่างเดียวคือเก็บออม
ครับ
อื
อืม
เก็บให้มากที่สุดเก็บเท่าไหร่ก็ได้เก็บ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 ยิ่ง
ม
อ่า
สหกรณ์มีโปรโมชั่นฝากเท่าไหร่ก็ได้ฝากหุ้น
เข้ารวมหมด
พี่ฝากจนถึงสูงสุดคือที่
<chuckles>
แปดพันห้าร้อย ต่อเดือน
โอ้
พี่จะใช้เงินนิดเดียว
อืม <chuckles>
เดี๋ยวผมขอแอบถามได้ไหมว่าตอนช่วงนั้นเงินเดือนตอนแรกๆเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ บรรจุตอนแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
หกพันสามร้อยสี่สิบ ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าพี่ไม่ได้เก็บเก็บตอนนั้น แปดพันห้าร้อย นะคะแต่เงินเดือนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ เพิ่มขึ้นเรื่อย
อ๋อพี่ก็เพิ่มตาม
แล้วตอนนั้นพี่ยังไม่ได้กู้อะไรพี่ก็อัพเต็มที่
ๆอืม อ๋อก็ตอนนั้นยังไม่มีภาระอะไรก็
ใช่ค่ะ
อัดเข้าไปเป็นหุ้นเป็นที่โอ้โหโจ้โจ้ถามย้อนกลับไปถึงตอนเด็กๆได้ไหมครับว่า
ใช่ใช่ ได้
ทางที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนเราในเรื่องของการโฟกัสเรื่องการออมเงินเนี่ยยังไงครับ
อ๋อตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ว่าอยู่อยู่ไม่ได้ถึงกับนั้นนะคะอยู่กลาง
ค่ะ
ครับ
ๆแม่ก็เป็นแม่ค้าแม่ค้าที่ขายของนะคะขายทำขนมเองทำขนมใส่ไส้ขนมตาลขนมฟักขนมแบบโบราณนะคะ
อืม อืม
ขายแล้วทีนี้ครอบครัวที่บ้านมีพี่น้องด้วยกันสี่คน
อืม
ครับ
สี่คน ก็พี่เป็นคนที่สอง พี่สาวพี่คนที่สองมีน้องชายน้องสาวซึ่งห่างกันเยอะอยู่นะคะ
อ่า
ครับ
พ่อก็เป็นคนจีน
อืม
ก็มีอาชีพคือไปไปรับจ้างก็คือไปร้านตัดเสื้อผ้าสมัยก่อนก็ฮิตการตัดเสื้อผ้าใส่
ครับ
อ่าใช่
แกก็จะเป็นคนไปตัดและแกก็เย็บก็ได้ค่าค่าตอบแทนตัวหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่กี่บาทแต่ว่าให้ฝึกให้ลูกเก็บให้ลูกออมให้ลูกใช้ประหยัด
อ๋อ ครับ อื ม
ให้เงินไปเรียนแค่สองบาท
สองบาท
อืม
สองบาทแล้วกลางวันต้องเดินกลับมากินข้าวที่บ้าน
อา อ๋อ
แม่
อ๋อ
โอ้โฮ
ก็จะทำกับข้าวให้กินจะเป็นไข่เป็นปลาทอดปลาทูอะไรก็จะทอดให้
ครับ อืม
ก็จะเรียนที่โรงเรียนสูงเนินก็เดินไปกลับก็ประมาณกิโลหนึ่งก็ไปกลับอย่างนี้ทุกวันไม่ไม่ได้ห่อข้าวเพราะแม่จะบอกว่าถ้าเราไม่เก็บอนาคตต่อไปเราก็จะไม่มีเงินใช้
อ่าเออ
เราต้อง
อืม
อืม
เก็บค่ะต้องรู้จักออม
อ๋อ
จะเก็บบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เก็บ เก็บมันก็เลยต้องสร้างนิสัยตัวเองว่าต้องเก็บเงิน
อืม ๆ
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้ไม่ได้มีพื้นฐานที่ว่ามีเหมือนคนอื่น
อืม
ครับ
เรามีแค่ที่ ค่ะที่เราจะไม่เราจะไม่ไปขายหรือไม่อะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลยอาจจะเป็นใน ในบ้าน อะไรที่เริ่มคิดว่าทำไมต้องกู้ ในเมื่อเราก็มีการเก็บออมมาพอสมควรแล้ว
ค่ะตรงจุดนี้ใช่ไหมคะที่เปลี่ยนคือหนึ่งพี่พี่เห็นพี่คนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลสูงเนินนะคะเขาเกษียณเขาเกษียณแล้วก็พอดีที่ตรงข้ามอ่ะเขาขาย
ครับ อืม
อืม
แกก็เลยซื้อซื้อแล้วแกก็ทำห้องเช่า
ครับ
อืม
ห้องเช่าแล้วแกก็ก็เป็นเหมือนรายได้เข้ามา
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะเป็นหนี้อีกสักก้อนหนึ่ง
อืม
โดยที่พี่ก็ดูหุ้นของพี่แล้ว
ครับ
อ่า
หนึ่งถ้าพี่ลาออกพี่ลาออกพี่เอาเงินก้อนนั้นมา
ครับ
พี่ก็จะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย
อ่า
อ๋อ
อ่าก็คือ
อ่า
พี่ก็เลยตัดสินใจว่าพี่กู้กู้เต็มวงเงินใช้สิทธิ์หุ้นของพี่ค้ำเลย
อ๋อ อา
พี่กู้มาเลยห้าแสน
ครับ
ค่ะแล้วพี่ก็มาทำห้องเช่าสองห้องค่าตอบแทนของพี่ต่อเดือนก็คือเจ็ดพัน
อืม
อ๋อ
เจ็ดพันพี่จ่ายสหกรณ์ห้าพันสาม
ครับ
ค่ะ
พี่เหลืออีกพันเจ็ดเพลินของพี่มันที่ติดถนน
อา
พี่ได้เปรียบคนอื่นตรงนี้
อ่า
ครับ
<laughs>
เออพี่ทำแล้วพี่ติดแอร์เป็นจะเป็นเป็นละแวกนั้นนะพี่ติดแอร์คนแรก
อา
อ๋
อ๋อ
อ่าพี่ดั้มราคาได้เลย
อ ไม่เหมือนใคร
<laughs> ผู้ผู้นำ Trend
สามพันห้าอ่า
<laughs>
เราเราต้องมองว่า
<laughs>
คนอื่นเขาไม่ติดเขาติดพัดลมถ้าเราติดแอร์เราสามารถคนนั้นเขาสองพันห้า
อืม ครับ
พี่ติดแอร์พี่เอาสามพันห้าเลย
อา
อืม
แล้วพี่ก็ได้
คนก็ยอมจ่าย
ใช
ยอมจ่าย่ค่ะ
อืม แล้วย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
บ้านของพี่ก็กู้มาเหมือนกันไหมครับ?
ถูกต้อง
แต่ แต่อันนั้นคือใช้บริการเงินกู้
อืม
อ่าอันนั้นเป็นก้อนแรกที่พี่ตัดสินใจกู้คือกู้ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก่อนจะได้ก็โอ้โห แม่ไม่ยอมให้กู้ แกบอกว่าเดี๋ยวพี่เอาไปธนาคารจะยึดที่ยึดอะไรเงี้ยไม่ให้
อืม อา
อ่า
ก็คุยกันอยู่นานนานมากเออกว่าแกจะเข้าใจก็เลยบอกตัดสินใจว่าถ้าแม่ต้องเชื่อลูกคนนี้ว่าลูกคนนี้ไม่ทำอะไรให้แม่ผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว
<laughs> อา
ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นก็เลยเป็นจุดแกก็เลยอ่ะโอเค โอนให้โอนให้พี่พี่ก็ไปเดินเรื่องธนาคารอะไรทุกอย่างแล้วก็สร้างหลังนี้ขึ้นมานะคะ
อ
อ๋อ
แบบนี้พี่ก็ไม่ไปเสียเงินแบบพี่ไปเอามาจากโยธาและผังเมือง
ืม
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแบบ
เขาเขาเขา
อา
ฟรีค่ะใช่
มีแบบอยู่แล้วอืม
อา
แล้วก็พี่ก็ไปคุยกับช่างที่เขาจะสร้างบ้านเขาก็ทำแบบสัญญาออกมาให้พี่
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือขยายวงเงินเพิ่มขึ้น
อ
อื
อ่าพี่ก็
า
ม
ผ่านพี่ผ่านหมดทุกอย่าง
อ๋อ
อืม แล้วบ้านหลังนี้แม่ได้อยู่กับพี่แค่ห้าปีท่านก็เสีย
อ๋อ
อืมอ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
แต่ถือว่าท่านได้เห็นความสำเร็จของลูก
อาใช
ใช่
่
ตอน ตอนผมเดินผ่านนะผมเห็นว่ามันมีถนนใช่ไหมน้องบีม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนั้นใช่
อ่าถนน
ใช
ไหมคะ
เข้าไป อ่า ยัง
่
ใช่ก็คือมันเป็นที่ที่ของพี่ไปติดด้านนู้นเลยเนาะบ้านหลังที่ที่น้องโจ้เห็นนะคะมีมีครั้งหนึ่งที่ที่เขาเข้าออกลำบาก
ยังไงครับ ครับ ครับ
แล้วก็กำนันนะคะแกบอกว่าบอกพ่อพี่ว่าอ่าพงษ์พ่อพี่ชื่อพงษ์เนาะ
อืม
ครับ
บอกว่าถ้าลูกมีไม้มีมือที่จะทำเขาจะเรียกอย่างนี้เนาะคนคนคนสมัยก่อนก็จะคุย
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเขาสร้างบ้านหรือสร้างอะไรขยับที่ให้คนเขาเขาเดินน้อย
อ๋อ
อ่าโอเคพี่ก็จำคำนั้นแล้วก็แม่ก็เลยว่าจะสร้างอ่ะขยับเลยลูกให้เขาเขา
อืม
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 เดินเราจะได้กุศล
อา
อา
เพราะว่า
ๆ ๆ ๆ
เพราะว่าที่แค่นั้นอ่ะไปทำอะไรก็ไม่ได้ให้เขาเดินไปมีประโยชน์กว่า
อืม
อา
อ่าก็เลยแต่ก็เลยให้เขาขยับเข้ามาค่ะ
อ๋อ มันก็เลยพอที่จะแบบเอามอเตอร์ไซค์เข้าได้
อา
ใช่
เดินเข้า
ใช่
ใช่ใช่
ได้เพราะว่าถ้าแบบปิดมันก็เป็นที่ตาบอดใช่ไหมครับ
ใช่
อืมใช่
ก็คือคนข้างในก็คือเข้าออก
ใช่
เข้าออกไม่ได้
ไม่ได้ลำบาก
เราบาปเต็มเต็ม
อา
เราเป็นบาปกับเราค่ะเพราะว่าเราไปปิดทางเมื่อก่อนมันเป็นเป็นใต้ถุนโล่งค่ะ
<chuckles>
อ๋
ครับ
เขาจะเดินเป็นบ้านโบราณเนาะจะเดินใต้เดินเดิน
อ
อ๋อ
อา
ผ่านใต้ถุนกันไปค่ะเดินผ่านใต้ใต้ถุนกันไปออกไปถนนแต่บ้าน
ค่ะ
อืม
เราน่ะคือหนึ่งเราได้เปรียบเขาเราอยู่อยู่ถนน
ติดติดถนน
อา
ติดถนนเข้าออกสะดวกถ้าเราให้เขาอีกสักนิดนึงเขาเดินสะดวกเหมือนเรา
ใช่
อืม
เราก็จะได้กุศลพี่อาจจะว่าส่วนนั้นอาจจะมาเป็นส่วนเติมให้กับพี่ที่พี่
อืม
อืม
ประทำอะไรก็พี่ประสบความสำเร็จ
อา
อ๋
อ่า
อา
อ
ก็อย่าแคบเราต้องกว้าง
อา
อ่า
ใจกว้าง
<chuckles>
ใช่
อา แบบอย่าใจแคบ
ใช่แม้แต่ทำธุรกิจไอ้ที่ห้องเช่า
ค่ะ
ถามว่ามีปัญหาไหมมี
ครับ
อืม
ค่าเช่าเขาค้างก็มี
อืม
ไม่จ่ายก็มีอ่า
อืม
อืม
ค้างบอกเดี๋ยวจะมาจ่ายนะอ่าเขาก็หายไปเลยค่าน้ำค่าไฟเขาก็ค้างไม่จ่ายไม่เป็นไรพี่ไม่เคยไปดุพี่ไม่เคยไปบ่นอะไร
<chuckles>
อืม
เขา
อืม
พี่บอกว่าไม่เป็นไรส่วนที่เราได้กับเขามา
ครับ
ก็เยอะอยู่แล้วเรา
อืม
อืม
ก็ไปจ่ายอีกนิดหน่อย
ย้อนไปถึงบทความที่พี่ส่งมาค่ะก็คือพี่มีเขียนถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ใช่อยากรู้ว่าพี่นำส่วนนี้เนี่ยมาปรับใช้ยังไง
อ๋อพี่ชีวิตของพี่ในชีวิตของพี่เนาะที่ว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตหรือว่าการเก็บออมหรือการทำงานต่างๆพี่จะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะการของพี่ก็คือจะทำอะไรก็ตามพี่คิดตลอดว่าเออเรามีอยู่แค่นี้เรากินแค่นี้เราใช้แค่นี้เรามี
อืม
ครับ
พื้นที่ของเราแค่นี้เราใช้แค่นี้
ค่ะ
อืม
แม้แต่รถไปทำงานพี่ไปรถโดยสารนะคะพี่ไปทุกวัน
อืม
อ๋อ
พี่ไปใช้พี่ใช้ชีวิตของพี่อย่างเงี้ยของพี่เป็นอย่างงี้
อืม
อ๋อ
พี่ไม่ไม่ไม่ไปเอารถไม่มีรถ เพราะว่าจะไปไหนลูกหลานก็พาไป
อ
ครับ
จะทำอะไรก็ตามเหมือนแต่พี่กู้เงินพี่ก็คิดว่าทำมันคุ้มไหม
า
อืม
อ่ามันพอเพียงไหมมันพอเพียงเราก็ใช้ของเราแค่นี้เรามีที่แค่นี้เราก็ทำของเราแค่นี้
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เรายึดหลักในการดำรงชีวิตการใช้จ่ายอะไรต่างๆคิดคิดก่อนที่จะทำทุกทุกครั้ง
อืม
อ
อ
ค่ะ
ื
ื
นั่น
ม
ม
หลักของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ได้ผลมาก
อืม
เอาไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับทุกคนนะคะ อย่าฟุ่มเฟือย มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น
อา
เก็บให้มากที่สุด
เน้นเก็บ <laughs> เน้นเก็บ
อ่าเน้นเก็บค่ะเน้นเก็บแล้วคุณจะอยู่ได้
ตอนนี้พี่ใกล้เกษียณแล้วใช่ไหมคะเออแล้วพี่มีอะไรที่จะแนะนำเด็กรุ่นใหม่ที่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ไหมคะแบบว่าตอนเกษียณเนี่ยจะได้มีความสุขแบบพี่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อตอนเกษียณใช่ไหมเกษียณคือถ้าถ้าถ้าแนวคิดของพี่คือเกษียณหนึ่งเราไม่มีหนี้
ใช่
เราปิดทุกอย่างไม่มีหนี้ เราจะมีความสุขแนวคิดของพี่คือถ้าน้องๆที่ที่บรรจุใหม่เนาะหรือ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นเอ่อเป็นข้าราชการหรือจะเป็นพนักงานราชการนะคะ
ครับ
พี่ก็แนะนำว่าให้ให้สมัครสมาชิก
อืม
เราไม่ต้องเน้นกู้ก็ได้ค่ะเป็นการเก็บออมเก็บออมของเราก็คือ
ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเนาะตอนนี้ให้ให้เป็น
ใช่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินของเงินเงินเดือน น้องลองคิดว่าถ้าน้องบรรจุวันนี้และอีกยี่สิบปี หรือหรือสามสิบปีนะคะสำหรับคนที่อายุน้อยๆนะคะที่จะเกษียณมันจะเป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
อืม
คิดย้อนกลับมาได้เลย
อา
ค่ะแล้วปันผลที่เข้ามามันเพิ่มปีนี้เราเรามีอยู่หมื่นหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ปีต่อไปเรามีสองหมื่นสามหมื่นปันผลมันจะเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าเราไม่ใช้นะคะมัน
อืม อา
อืม
จะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราจะเก็บไปใช้ได้เหมือนพี่อะค่ะเหมือนพี่วางแผนชีวิตของพี่ใช้หนี้หมดปิดหมด
อืม
ถามว่าพี่เกษียณมีความสุขไหมมีความสุขค่ะ
อืม
อืม
พี่มีความสุขมาก หน้าตาพี่สดใส อ่าพี่มีความสุขค่ะพี่มีความสุขจะทำงานหรืออะไรสมองมันปลอดโปร่งพี่บอกน้องๆกับทุกคนที่ที่ทำงานบอกว่า
<laughs> อืม
ครับ
จะกู้จะอะไรก็ตามขอให้ให้ให้เราคิดว่าเราจะกู้ก้อนเงินก้อนนั้นไปทำอะไร
อืม
มันต้องมีจุด
อืม
อา
มุ่งหมายของการกู้
ต้องมีเป้าหมาย
แล้วอย่างถ้าเผื่อน้องๆอายุสี่สิบห้าสิบแล้วเนี่ยอีกสิบปีจะเกษียณแต่ว่ายังมามากู้เพิ่มเนี่ยพี่มีคำแนะนำอยากจะบอกน้องๆอย่างนั้นยังไงครับ
อืม
อายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ที่กู้เพิ่มใช่ไหมคะก็คือหนึ่งเขาวางแผนแผนชีวิตของเขาตั้งแต่การกู้
ครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้วางแผนเลยเขา
อืม
อืม
จะกู้แบบสเปะสปะอยากกู้อะไรก็กู้โดยการที่ไม่มีไม่ไม่ได้คิดไว้ทีนี้
อืม
สี่สิบห้าสิบอีกสิบปีคุณเกษียณหนี้คุณยังเป็นหลักล้าน
อืม
อืม
ทำไงคะปันผลมาคุณก็ไม่โป๊ะ
อืม
อืม
คุณก็ไม่ไปคุณก็ไม่ไปไปไปเคลียร์กับสหกรณ์ถ้าคุณได้ปันผลก้อนนั้นมาใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
สี่ห้าหมื่นคุณไปเคลียร์กับสหกรณ์ถามว่าคุณลดไหมลด
ลด
คุณได้อะไรมาก็ตามที่เป็นอาจจะคุณจะถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่อะไรก็ตาม
อ่า
เอามาโปะอืม
คุณไปเคลียร์เลยค่ะไปโปะ
อ่า
เพื่อ หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือคนที่ค้ำคุณ
อา
ครับ
เขาจะไม่ได้เป็นภาระถูกไหมคะอ่า
อาใช่ใช่ค่ะ
จริง
พี่เห็นว่าพอปันผลออก ไปใช้จ่ายอะไรไม่รู้ไม่เหลือแต่พี่เก็บ
อา
อืม
เพราะพี่ไปใช้หนี้ก้อนหนึ่งของพี่ของอาคารสงเคราะห์
อืม ค่ะ
อ่า
อ๋อ
อา
ถ้าคุณเอาก้อนนั้นมาหักกับคุณเป็นหนี้สหกรณ์อยู่ถามว่าหนี้คุณลดไหมลดลง
อ่า ครับ
ลดอืม
แน่นอนค่ะลดลงแน่นอนพี่ก็เอาเงินก้อนหุ้นเนี้ยเกิดพี่เป็นอะไรขึ้นมาเนาะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ลูกหลานพี่ก็จะได้ใช้เงินก้อนนี้
อา ใช่
ให้เขาเป็นทุนรอน
อืม
ใช่
มันแต่บำเหน็จตกทอดพี่ไม่มีเพราะมีเป็นครอบครัวเนาะพี่เป็นคนโสด
ค่ะ
ครับ
พี่ก็ให้เขาพี่ให้อย่างเดียวพี่ให้เยอะพี่ได้รับเยอะ
อืม
อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้
จริง
ได้ใช่ค่ะ
ใช่
อืมได้รับ
อย่าไปเหนียวอย่าไปตะหนีทีเหนียวยิ่งให้เลยค่ะยิ่งให้ยิ่งได้มันจะมาเองไม่มาทางไหนก็ทางหนึ่งพี่บอกเลย
จริง อืม
แค่นั้นหลักการง่ายๆอย่าไปเหนียวกับลูกหลานอย่าไปหวงก็ส่งเรียนนะไอ้อ้วนนี่
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็นหลาน
หลานค่ะ
หลาน
หลานอืม
ภูมิใจยายไหมครับ
เออ
ภูมิใจครับ
แล้วจะเดินตามรอยคุณยายไหม
เดินครับ
เราตอนนี้เริ่มเก็บเงินหรือยังครับ
เริ่มเก็บเงินได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนถึงตอนโตได้ห้าพันแล้ว
โอ
โอ
อืมได้เก็บห้าพัน
้
้
แล้วก็ให้ไปออมทุกทุกอาทิตย์
อ
อืม
อาทิตย์ละวันละห้าหนึ่งร้อยอาทิตย์หนึ่งห้าร้อย
า
อืม
ห้าร้อยก็พอครบเทอมก็ไปเอาเงินก้อนที่เขาสะสมออมทรัพย์ไว้มาจ่ายเป็นค่าเทอมแล้วก็ส่วนที่เหลือหมื่นกว่าบาทมันเดิมละหมื่นกว่าบาทพี่กับน้องสาวก็ช่วยกัน
ครับ
อ๋
เพิ่มค่ะ
อ๋อก็เหมือนว่าสอนให้จ่ายค่า
อ อืม
ใช่ค่ะคือก็
ค่าเรียนเอง
อา
จะพี่จะเอาใส่กระเป๋าให้เขาแล้วก็บอกไลน์ไปบอกคุณครูว่าน้องมีเงินอยู่ตรงนี้ก็ให้เก็บออมให้เขาเขาก็จะไปใส่บัญชีออมทรัพย์ให้
อืม
อืม
ของโรงเรียนนะคะฝึกเป็นการฝึก
อยากพูดอะไรกับกล้องไหมครับ?
อยากครับ
อ่ะ
อ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
อยากให้ยายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินเยอะๆเอาไว้จ่ายค่าเทอมผมตอนผมอยู่ป หก
ครับผมยายเก็บไปให้แล้วครับขอบคุณครับยัง
อ๋อ
ขอบคุณครับ
อ่า
<laughs>
กอดกันกอดกันรักกันโอ้ยรักกันรักกันรักกัน
คนพี่ๆที่ดูคลิปยายหรือคลิปผม กดไลค์ให้ผมด้วย
ไลค์กดแชร์ครับ
ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
<laughs>
มาเก่งแท้
ขอบคุณ
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเรื่องราวดีๆของพี่สุมาลีกันเยอะๆด้วยนะคะ และหากพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าปัญหาหนี้สินที่อยากจะมาปรึกษาหาทางออกร่วมกันกับสหกรณ์ สามารถส่งบทความเข้ามาร่วมกิจกรรมในรายการของพวกเราได้เลยค่ะ